คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Podcast Catholic นะครับ Podcast ที่เป็นเพื่อนร่วมทางของทุกท่านเสมอนะครับเราผ่านสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์กันมาแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับเป็นยังไงกันบ้างช่วงสำคัญเลยนะครับของชีวิตคริสตชนของเรานะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้จักคุ้นเคยเห็นเรื่องราวของ อาทิตย์ใบลานนะครับการล้างเท้าการเสกน้ำมันหรือว่าในวันอาทิตย์ปัสกาที่เราเรียกว่าอีสเตอร์นั่นแหละครับบางคนอาจจะรู้จักแต่เพียงเรื่องราวของไข่ปัสกาหรือกระตงกระต่ายอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับในแง่ของความเชื่อความรู้ก็สามารถที่จะเรียนรู้กันครับแต่แน่นอนว่าทุกๆชีวิตครับก็มุ่งมั่นและหมายมาดว่าเราสามารถที่จะ ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางกันได้ครับ สัปดาห์นี้นะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตเรายังอยู่กันที่ตอนฟังหนังดูสาระซีซั่น7แล้วครับเราก็ใช้หัวข้อใหญ่คือคืนจอคริสต์ในจอนะครับก็คือ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่7กันแล้วแล้วก็ลองดูซิว่าภาพยนตร์ต่างๆครับที่เราได้ชมจากแอปจากการสตรีมมิ่งหรือจากช่องทางที่เราคุ้นเคยกันมีภาพยนตร์อะไรที่มีคุณค่า ในเชิงศาสนาหรือว่ามีเรื่องราวของศาสนาเป็นต้นศาสนาคริสต์สอดแทรกนะครับวันนี้ผมเจอมาอีกหนึ่งเรื่องครับก็อยู่ใน Netflix นะครับชื่อเรื่องเป็นชื่อคนเลยครับชื่อ Johnny นะครับก็เลยให้ตอนนี้ชื่อว่า EP 115 เรื่องราว Johnny เพราะมีบาดแผลจึงเข้าใจการเยียวยานะครับเพราะมีบาดแผลจึงเข้าใจการเยียวยาอย่างไงครับภาพยนตร์เรื่องนี้มาจากชีวิตจริงกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับก็เพิ่งดูเมื่อเร็วๆนี้เลยครับก็เป็นภาพยนตร์สัญชาติโปแลนด์น่าสนใจดีครับเพราะเรื่องราวพูดถึง พระสงฆ์ท่านหนึ่งครับที่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกก็ค่อนข้างป่วยนะครับตอนโผล่มาตอนต้นเรื่องก็ดูผมเต็มดีนะครับแต่ก็ต้องเรียกว่าศีรษะเถิกนิดหน่อยแต่พอเข้ามาค่อนเรื่องนะครับค่อนตอนแรกๆเลยครับท่านก็ต้องโกนศีรษะแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโรคครับแล้วก็น่าจะ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นมะเร็งเป็นอะไรแบบหลายอย่างทีเดียวนะครับคุณพ่อก็เป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคุณพ่อก็ใช้ กระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาเพื่อนมนุษย์และเป็นพิเศษนะครับคนที่เคยผ่านคุกผ่านตารางมาคนที่อยู่ในแวดวงของความบาปนะครับความผิดพลาดที่สุดคนคุกคนนี้ก็เข้ามาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ในศูนย์อภิบาลน่าจะเป็นศูนย์อภิบาลผู้สูงอายุนะครับเป็นต้นผู้สูงอายุที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตช่วงท้ายๆที่บ้านแห่งนี้ครับบ้านของที่คุณพ่อจรเนี่ยเขาดูแลนะครับคุณพ่อจรก็เป็นพระสงฆ์คาทอลิกครับแล้วก็ดูแลบ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องราวก็วนเวียนอยู่กับชีวิตของคุณพ่อจรเองงานอภิบาลความเจ็บไข้ได้ป่วยการต่อสู้นะครับแล้วก็การยืนยันสิ่งที่ตนเองเชื่อก็มีอุปสรรคมากมายครับในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนที่ผ่านเรื่องราวของชีวิตที่เหมือนกับเป็นคนไม่ดีครับแล้วก็อยู่ในบาปนะครับแล้วก็เสพยาทำทุกสิ่งอย่างแต่ว่าโดยอาศัยโอกาสที่มีครั้งหนึ่งนะครับของคุณพ่อที่หยิบยื่นให้นะครับก็น่าสนใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วหนังในเชิงศาสนาโต้งๆแบบนี้นะครับก็ไม่น่าที่จะขายได้เท่าไหร่นักแล้วก็เรื่องราวจะทำยังไงให้มันน่าสนใจครับในส่วนของ ข้อคิดนะครับที่ผมได้รับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือว่าประเด็นที่ต้นก็คือเรื่องราวของครอบครัวนะครับครอบครัวนี้เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งอยู่แล้วครับครอบครัวของคุณพ่อเองก็เป็นครอบครัวที่เข้าใจคุณพ่อนะครับแล้วก็ดูแลแม้ว่าคุณพ่อจะมาเสียสละตนเองนะครับเป็นบาทหลวงคาทอลิกแต่แน่นอนนะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังต้องหันกลับไปหาครอบครัวของตนเองนะครับแต่ครอบครัวสงฆ์ของคุณพ่อดูอาจจะไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็น บรรดาพระสงฆ์ที่อยู่กับคุณพ่อหรือบาทหลวงนะครับรวมทั้งพระสังฆราชเองนะครับก็ยังแทนที่จะเป็นผู้ช่วยนะครับก็มาฉุดทำให้งานอภิบาลของคุณพ่อก็มีความยากลำบากเพราะว่าเมื่อคุณพ่อไปขออนุญาตนะครับที่จะทำบ้านเพื่อสงเคราะห์เนี่ยพระสังฆราชก็ห้ามนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคุณพ่อจะทำไปทำไมคุณพ่อทำเพื่อตัวเองหรือเปล่านะครับแต่คุณพ่อก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ของคุณพ่อนะแต่ว่ามันเป็นของชาวบ้านที่เขารวบรวมเงินกันนะครับแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็ยังมีความขัดแย้งอีกมากมายครับในสิ่งที่คุณพ่อพยายามที่จะต่อสู้และในความขัดแย้งนั่นเองนะครับสังฆราชก็มาพบกับคุณพ่อจรนะครับแล้วก็เหมือนกับอยากจะบอกว่าให้หยุดเถอะนะครับคุณพ่อก็เลยต้องเล่นไม้ตายนะครับด้วยการบอกว่าผมคงหยุดไม่ได้หรอกแล้วก็จะมาหาว่าคุณพ่อ มีข้อบกพร่องนั้นนี้นะครับคุณพ่อก็เลยโยนข้อบกพร่องบางอย่างนะครับที่เป็นเรื่องร้ายแรงเหมือนกันแล้วเราก็ทำให้เห็นว่าพระสังฆราชนะครับก็ไม่ได้พอใจคุณพ่อเท่าใดนักนะครับแต่ช่วงท้ายๆก็มีการช่วยเหลือกันเพราะว่าที่สุดแล้วครอบครัวของ ครอบครัวสงฆ์ก็ยังเป็นครอบครัวของผู้ที่มีคุณธรรมแล้วก็มีหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้คนครับครอบครัวในการทำงานนี้ต้องให้5ดาวเลยนะครับเพราะว่าบรรดาชาวบ้านนะครับอาสาสมัครหรือผู้คนที่ร่วมงานไปกับคุณพ่อจรทุกคนก็รักเชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณพ่อทำนะครับคุณพ่อก็เขียนหนังสือด้วยแต่ว่าเอาสิ่งที่ตัวเองเขียนนั้นนะครับก็นำมาช่วยงานต่อไปนะครับข้อคิดที่2ครับผมมีความรู้สึกว่าคุณพ่อมุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็ไม่เคย ไม่ใช้โอกาสหรือจังหวะในการที่จะคิดถึงผู้คนแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนนะครับในความมุ่งมั่นนั่นเองเนี่ยมันก็พาคุณพ่อเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองนะครับพาคุณพ่อไปในเวทีเท่าที่ดูในภาพยนตร์นะครับก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่เลยของผู้คนที่อยู่ตรงนั้นพาไปในเวทีของการตัดสินของศาลนะครับคุณพ่อก็ยืนยันทุกๆเวทีคุณพ่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยเหลือที่จะอภิบาลครับฉากที่โดนใจผมมากๆก็คือฉากที่ตัวร้ายของเราครับคนที่คุณพ่อช่วยเนี่ยก็ค่อยๆทำงานนะครับบำเพ็ญประโยชน์อาสาสมัครก็ค่อยๆพบเจอความรักนะครับมุมมองของคุณค่าจากการช่วยเหลือผู้คนที่สุดเนี่ยมีป้าคนหนึ่งครับก็รู้สึกว่าชื่นชมจากอาหารที่คนที่คุณพ่อจรได้ช่วยเหลือเนี่ยนำมาให้หรือจากการพูดคุยก็ขอจับมือนะครับที่สุดก็ได้มอบแหวนให้ไว้แล้วก็แต่คนนี้ก็บอกว่าเขาจะเอาไปทำไมนะครับป้าคนนี้ก็บอกว่าก็เอาไว้เมื่อเจอผู้หญิงที่ถูกใจจะได้ขอแต่งงานไงและที่สุดป้าคนนี้ก็สิ้นใจไปพร้อมกับการ นอนจับมือกับคนที่คุณพ่อจรได้ช่วยนะครับไอ้คนที่คุณพ่อจรได้ช่วยแต่คนนี้ก็แบบพอเห็นความตายเกิดขึ้นก็ไม่เข้าใจนะครับเรื่องราวต่างๆค่อยๆเป็นบทสอนนะครับก็เลยไปโวยวายอีกนะครับไปโทษพระเป็นเจ้าหรือหาวิธีที่จะ ตอบคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนที่มันความรักที่ดีความช่วยเหลือแบ่งปันกำลังจะเกิดขึ้นทำไมต้องทำให้เกิดการสูญเสียล่ะที่สุดนะครับบทหรือถ้อยคำที่ผมรู้สึกว่ามีพลังจริงๆก็คือว่าคุณพ่อดูแลผู้สูงอายุครับคุณพ่อดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยคุณพ่อดูแลคนที่มีช่วงบั้นปลายของชีวิตที่อาจจะค่อยๆแก่ชราลงแล้วก็บาดเจ็บล้มตายนะครับคุณพ่อบอกว่าในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งคุณพ่อบอกว่าก็ อย่าไปถามคนแบบนี้ คนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะเป็นจะตายเนี่ยอย่าไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมหรือว่าอย่าไปบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็จะหายนะมันไม่ได้หนักหนาอะไรแต่คุณพ่อเสนอว่าให้บอกว่าฉันอยู่ข้างคุณนะฉันอยู่กับคุณนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นความปลอบโยนคำปลอบประโลมที่มีพลังมากๆก็คือการที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ช่วยเหลือเขาอยู่กับเขาภาพยนตร์แบบนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ฟีลกู๊ดมากๆนะครับแต่แน่นอนว่าเมื่อนำมาในส่วนของชีวิตพระสงฆ์หรือศาสนาเนี่ยครับมันก็ละเอียดอ่อนที่บางเรื่องก็อาจจะต้องแบบโหซัดดราม่าหนักๆนะครับหรือบางทีก็กลายเป็นเรื่องราวของคำเทศสอนที่ดูเว่นเวอร์นะครับแต่เรื่องนี้ไม่นะครับเรื่องนี้พยายามที่จะทำให้มันดูเหมือนกับสอนโดยอ้อมใช้ภาพใช้เสียงใช้จังหวะที่เงียบๆนะครับภาพ slow motion มากมายบทเพลงมากมายเพื่อให้เกิดบทสะท้อนถึงความรู้สึกดีๆนะครับถึงความเชื่อศรัทธาถึงเวลาที่เมื่อชมภาพยนตร์นั้นก็จะได้ไตร่ตรองกันต่อไปนะครับมีคำถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับก็มีการถกเถียงกันนะครับจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมาจากเรื่องจริงนะครับเป็นชีวิตของคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยเหลือผู้คนเขาชื่อจานคาสโรสกี้นะครับอันนี้ผมต้องขออภัยเพราะว่ามันเป็นภาษาโปแลนด์นะครับโปรตุเกสซึ่งเขาเลยแปลงมาเป็นชื่อ Johnny แหละมั้งครับคุณพ่อท่านนี้นะครับก็ได้ช่วยเหลือแพทริกนะครับซึ่งเป็นเขาใช้คำว่า ex criminal นะครับก็คือฆาตกรที่ได้ออกมาแล้วพ้นโทษแล้วนะครับแล้วก็ช่วยให้เขามีชีวิตในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็เลยได้พยายามที่จะ นำเสนอนะครับเรื่องราวเหล่านั้นที่จะทำให้เราเห็นนะครับว่าคุณพ่อจอนั้นได้ทำงานอภิบาลยังไงนะครับเป็นภาพยนตร์อย่างที่บอกนะครับก็เป็นของฝั่งทางโปแลนด์นะครับมี director ก็คือคุณดาเนียล จารอสเรตนะครับแล้วก็มีผู้เขียนบทหลายคนทีเดียวนะครับอย่าอ่านชื่อเลยเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับทีนี้มีคนถามว่าในเรื่องจริงที่เราได้ชมเนี่ยครับตัวเอกที่เป็นคุณพ่อเนี่ยครับเขามีชีวิตอยู่จริงไหมนะครับก็เมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วนะครับเป็นพระสงฆ์คาทอลิกนะครับซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมครับในปี 1977 ก็เป็นน้องผม 10 ปีนะครับคุณพ่อท่านนี้ก็ใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นจริงๆจากเรื่องราวที่ปรากฏในภาพยนตร์นะครับแล้วคุณพ่อท่านนี้เองปัจจุบันเป็นยังไงกันนะครับคุณพ่อท่านนี้ก็เสียไปแล้วนะครับในภาพยนตร์ก็เราอาจจะไม่เห็นนะครับมันเป็นฉากที่เหมือนกับเอ๊ะตกลงถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือตายหรือไม่ตายนะครับแต่จริงๆแล้วในปี 2012 เนี่ยคุณพ่อก็ได้ พบโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นนะครับว่าโรคที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็มีมากขึ้นแล้วก็ส่งผลต่อสมองนะครับที่สุดหลังจากนั้นอีก4ปีนะครับในปี 2016 เดือนมีนาคมวันที่ 28 คุณพ่อพร้อมกับอายุที่ 39 ก็ได้จากโลกนี้ไปนะครับบางคนดูแล้วก็พบว่าคุณพ่อนี่ที่สุดแล้วเนี่ยคุณพ่อเขียนหนังสือจริงไหมนะครับคุณพ่อเขียนหนังสือนะครับในปีของช่วงชีวิตที่คุณพ่อมีอยู่เนี่ยเขาบอกว่าคุณพ่อจอห์นเนี่ยนะครับเขาเขียนหนังสือไว้หลายเล่มเลยนะครับแล้วก็หลายๆเล่มที่เขียนเนี่ยครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็หนังสือที่เป็นที่ ขายดิบขายดีนะครับก็คือ The Art of Living Without Lies นะครับก็คือศิลปะของการเจริญชีวิตโดยปราศจากเส้นทางโดยไม่โกหกนะครับก็น่าสนใจครับทุกสิ่งทุกอย่างก็หลอมรวมเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับรวมทั้งคุณแพทริกในภาพยนตร์ด้วยนะครับก็ใช้ชีวิตประสบความสำเร็จแล้วก็มีลูก2คนนะครับแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็ทำงานในเรื่องของเป็นกุ๊กนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการที่จะทำหน้าที่การงานของตนเองมีชีวิตที่ดีกว่าต่อไปครับโอ้โหเรื่องราวคุณพ่อจอห์นผมเลือกหัวข้อนี้นะครับก็เพราะว่า คุณพ่อได้บอกกับสังฆราชในวันที่ถูกเรียกไปคุยนะครับว่า ทำไมคุณพ่อถึงมาทำงานอภิบาลด้านนี้ทั้งที่อาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงนะครับคุณพ่อก็บอกว่าเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ครบครันมีบาดแผลจึงเข้าใจผู้ที่มีบาดแผลแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาเยียวยาพวกเขาจากประสบการณ์ชีวิตที่ประสบพบเจอเองนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับไปชมกันให้ได้นะครับในช่วงวันหยุดกันนะครับในช่วงสงกรานต์หรือในช่วงเมษายนนี้ครับตอนนักอยู่บ้านก็ดีเหมือนกันนะครับเอาละครับได้เวลาต้องลาจากกันแล้วนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์หน้าชมภาพยนตร์สั้นกันดีกว่าชมหนังยาวๆมาแล้วลองชมภาพยนตร์สั้นกันบ้างครับว่าน่าสนใจยังไงนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ